ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่น ๆ ให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่น ๆ อีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
Have Fun เพจรับ refund เงินจากการเติมเกมผ่าน mobile นะครับผมได้เงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยหายห่วงด้วยประสบการณ์มากกว่า ห้า ปีครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summer War Chronicle Damien Saga และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ใครที่เสียดายเงินที่เติมเกมไปแล้วเนี่ยและอยากได้คืนนะครับผมติดต่อเลยครับ Have Fun ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
มาจัด tier list Team of the Season ลาลีกากันครับผมนะ ก็เหมือนเดิมครับ เกณฑ์เดิมเลยครับ ก็คือแบ่งเป็น ห้า ระดับเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือ Team of the Season เนี่ยผมจะแบ่งเป็น ห้า ระดับเนี้ยแล้วก็ใช้กับทุกลีกเลยนะ จะจัดทุกลีกครับ จัดทุกลีกก็ก่อนหน้านี้ก็ทำของคอมมูไปแล้ว คอมมูพรีเมียร์ลีกเอ่อ บุนเดสลีกาคือใช้เกณฑ์เดียวกันหมดครับลาลีกาก็จะเช่นเดียวกัน ถ้าใครจะดูเปรียบเทียบอะไรก็ดูได้จาก ที่ผมเคยทำไปได้เลย ส่วนของลาลีกาก็เดี๋ยวเรามารุยกันครับผมนะ โอเค เอ่อต้องบอกก่อนว่าลาลิก้าลาลิก้าผมได้ลองนักเตะค่อนข้างเยอะครับ แม้กระทั่งลาบอินฮาที่ผมก็ได้ลอง อันนี้ผมก็ได้ลองครับ แต่ตัวที่ไม่ได้ลองส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัว Objective แล้วก็จะมีวินิกับ กรีซมันสองตัว ที่เหลือก็ได้เล่นหมด โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันครับผม เริ่มที่วินิก่อนเลยแล้วกันวินิจริงๆเนี่ยไม่ต้องลองก็รู้เรื่องครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันต่างกับตัว Birthday เยอะมาก มัน ห้าห้า เหมือน Birthday นะ แต่ว่า Composure React อะไรคือเรียกได้ว่าขึ้นมาแบบสุดจัดประหลัดบอกครับวินิผมมองว่า สบายๆครับ นักเตะ ห้าห้า นะ แล้วก็ ปีกมาดริดบราซิล ความเร็ว เก้าสิบเก้า dribbling ดีมาก จ่ายบอลโอเคขึ้นเยอะ ยิงบอลโอเคขึ้นเยอะ แถมได้ Composure Reaction ขึ้นมาดีมาก ถ้าเทียบกับตัว Birthday Composure รู้สึกจะได้มาเกือบ สิบ หน่วยเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็เล่นได้สบายๆครับ ถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนมันนะ ถัดมาครับวาเวเด้วาเวเด้ผมมองว่าเป็นกองกลางที่แนะนำเลย ถ้าในยุคนี้นะผมเป็นกองกลางที่เร็ว แล้วก็แย่งบอลดี จ่ายบอลได้ความคล่องตัวพอมียิงบอลได้นี่ก็เป็น box to box ที่แบบครบเครื่องครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือมันเร็วมาก พอมันเร็วเนี่ยเอ่อพอเราใช้ยืนตรงกลางเนี่ยด้วยความที่มันเร็วเนี่ยแล้ว work rate มันอะดี มันทำให้เรา มันมันทำให้มันช่วยเราในในการเล่นเกมรุก แล้วก็เล่นเกมรับไปพร้อมๆกันครับสำหรับวาเวเด้เนี่ยบอกว่าเป็นนักนักเตะที่แนะนำในช่วงนี้เลยครับสำหรับวาเวเด้นะกองกลางมันก็ต้องเกรดประมาณเนี้ยถ้าจะเอามาใช้งานในช่วงนี้ให้มันดีๆนะครับ ถัดมาเซเกนเซเกนผมว่าพอใช้ได้ครับ ไม่แย่ไม่แย่คือผมเจอมาหลายเกม ไอตัวนี้ไม่ได้ใช้ลืมบอกไป <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ใช้เหมือนกันเอ่อผมเจอมาหลายเกมก็ถือว่าโอเค อยู่ในเกรดใช้งานเหมือนพวกแบบโกเบลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือถ้าลูกมันควรเข้ามันก็เข้าแหละ นานๆจะมีปาฏิหาริย์ให้เห็นที แต่ส่วนลูกแบบลูกเหวอลูกเอ๋อแดกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยบ่อยไม่ค่อยบ่อย แต่ปาฏิหาริย์ก็ออกมาไม่บ่อยเหมือนกันครับ แต่ก็โอเค ใช้งานได้ครับผม ถัดมาครับผมที่ลาบอินฮาครับผมลาบอินฮาเนี่ยตัวนี้ผมว่า อืมจริงๆมันก็พอใช้ได้แหละเพราะมันเร็วมากครับผมแล้วมันก็คล่องตัวจากที่ผมลองเล่นนะเอ่อแต่ว่าเรื่องยิงกับเรื่องจ่ายเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อให้มันพีบีมี playmaker ผมรู้สึกว่า playmaker มัน playmaker ปลอมส่วนเรื่องความเร็วความคล่องตัวเนี่ยถือว่าโอเคโดดเด่น ก็ถือว่าเป็นปีกใช้ใช้ได้ทั่วไปอาจจะไม่ได้หวือหวามากอาจจะไม่ได้เทพมากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้อย่าไปใช้เลยเหี้ยกระโปงหมาอะไรขนาดนี้ก็พอใช้ได้แต่ถ้ามีงบก็แนะนำตัวอื่นมากกว่าเพราะว่าตัวนี้ถ้าพูดกันตรงๆถ้าถ้าถ้าเอาเอาเรื่องของราคามารวมด้วยไม่ได้พูดถึงแต่คุณภาพนะครับเอาเรื่องของราคามารวมด้วยเพราะนี้เป็น เอส บี ซี นะเขา แจ้งไว้นิดนึงแล้วกันไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้ม สำหรับราคานี้ไม่ค่อยคุ้ม ถัดมาครับเปดี้เปดี้ผมมองว่าเป็นกองกลางที่ใช้งานได้ดีเลยครับตัวนี้ ใช้งานได้ดีเลยคือมันอาจจะยิงไม่ดีก็จริงนะ defense มันอาจจะไม่ได้จ๋าก็จริงแต่อย่างน้อยมันได้ ห้าห้า ครับ ห้าห้า skill move ห้า weak foot ห้า มันจ่ายบอลได้สองเท้ามันจ่ายบอลดีต่อให้มันมี playmaker แต่มันก็จ่ายบอลดีครับแล้วมันก็คล่องตัวมากๆคล่องตัวมากๆและ skill move ดีด้วยแต่ว่าอันนี้ผมเล่นใน พี สี่ นะสำหรับเปดี้ครับแต่ว่าครบเครื่องสำหรับเอ้ยไม่ขออภัยเป็นกองกลางที่ ครบเครื่องในตำแหน่ง ซี เอ็ม ตัวสอดแล้วกัน ซี เอ็ม ตัวสอดก็คือตัวแบบตัวแบบเลี้ยงพาบอลขึ้นหน้าอะไรเงี้ยคือถ้าในแบบถ้าในแบบอ่าลักษณะการใช้งานของมันอย่างเงี้ยก็คือว่าเทพเลยแต่ถ้าคุณเอาไปใช้เป็นแบบ ซี ดี เอ็ม อะไรเงี้ยไล่แย่งบอลอะไรเงี้ยแล้วจะมาบอกว่ามันห่วยอันนี้ก็ไม่ได้นะ <laughs> เพราะมันไม่ใช่ ซี ดี เอ็ม ครับมันเป็น ซี เอ็ม ตัวสอดนะ ถัดมาครับเปาตอเลสตัวนี้ไม่ได้ลองครับมันเป็น Objective เนาะตัวนี้ไม่ได้ลองครับแต่ดูจาก stat และผิวเผิน อยู่ในเกรดฝืนใช้งานแล้วกันเพราะว่าตัว Objective เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยให้ราคาครับเพราะตัว Objective ส่วนใหญ่ อี เอ มันทำออกมามันจะไม่ค่อยดี เพราะถ้าดีมันจะไม่อยู่ใน Objective อย่างน้อยมันจะไปอยู่ใน เอส บี ซี <laughs> มันทำออกมาไม่ค่อยดีแถมความเร็วมันก็ไม่ดีด้วยความเร็วมันมาแค่แปดสิบสามเองครับผม ถัดมาครับผมเป็นโมลีนาโมลีนานี่ก็แบ็คทั่วไปครับถือว่าแบ็คเกรดแบบใช้งานทั่วไปเลยยุคนี้ครับผมก็พอใช้ได้แบบพวกลีจงลีเจมอะไรอย่างนี้เลยครับก็ความเร็วมีจ่ายบอลพอได้แย่งบอลโอเค stamina เยอะ อ่า stat ถือว่า ครบเครื่องครับเป็นแบ็คใช้งานทั่วไปเลยครับไม่ได้หวือหวาหรือ พิเศษอะไรมากแต่ก็ไม่ได้แบบกระโปกปัญญาอ่อน สวะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ครับผมนะ ถัดมาครับผมที่ลูก้าโมดดิดครับลูก้าโมดดิดนี่ผมมองว่าใช้งานได้ดีเลยเป็นกองกลางสไตล์เดียวกับเปรดี้ครับคือเปรดี้เนี่ยได้ห้าห้าโมดดิดได้สี่ห้าและแถม stat โมดดิดเนี่ย ความลงความเร็วเนี่ยสู้เปดี้ไม่ได้ด้วยแต่ถ้าถามผมว่าทำไมถึงผมถึงให้เกรดเดียวกับเปดี้เพราะเรื่องของ เอ ไอ การจ่ายบอลของมันครับเทพมากๆจริงๆลูกสามเหลี่ยมมันอัจฉริยะกว่าเปดี้เยอะครับลูกสามเหลี่ยมนี่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบแบบไม่ได้แบบคือหลังๆเนี่ยผมเห็นผู้เล่นส่วนใหญ่จะแบบสี่ สี่ สาม สอง หนึ่งไม่ก็ ห้า สอง หนึ่ง สอง อะไรอย่างเงี้ยเออสาม สี่ หนึ่ง สอง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน้า สาม ตัวไปยืนออกับเซนเตอร์เขาแล้วก็ดิวพาร์ทดิวพาร์ทเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมดดิดมันก็อาจจะไม่เฉิดถ้าแบบนั้นมดดิดอาจจะไม่เฉิดแต่ถ้าเป็นลูกสามเหลี่ยมเนี่ยขอให้บอกครับผมแทงทะลุช่องพื้นที่สุดท้ายอย่างเงี้ยเทพครับผมก็ใช้งานของมันให้ถูกให้ถูกจุดแล้วกันเอามันไปแย่งบอลมันก็ไม่ไหวมึงครับ <laughs> ถัดมาครับผมเมริโนครับเมริโนนี่ผมว่ากลางๆพอใช้ได้ผมว่าเกรดประมาณอ่าเป็นคาเซเมโร่แต่เป็นคาเซเมโร่เวอร์ชันอัปเกรดในเรื่องของ weak foot weak foot ดีกว่าแต่ว่าผมมั่นใจเลยว่าเรื่องของการแย่งบอลจะไม่เก่งเท่าคาเซเมโร่เพราะคาเซเมโร่มัน เอ ไอ มันดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยเอ่อถือว่าทำได้ดีเลยและแถมได้ weak foot ห้าด้วยครับแล้วก็ defense ก็มีแถมตัวค่อนข้างใหญ่ด้วยสำหรับเมริโนครับ ถัดมาครับยอเรนเต้ยอเรนเต้นี่ก็คือเกรดเดียวเวเด้เลยครับวิธีการใช้งานก็ใกล้เคียงกันมากๆหรือใครอยากจะเอามันไปเล่นแบ็กก็เล่นได้นะมันเล่นได้หมดแหละครับแบ็กก็ได้เล่นกองกลางก็ได้จะให้มันเล่นกองกลางตัวสอดก็ได้กลางตัวรับก็ได้เป็น box to box จ๋าๆเหมือนบาเวเด้เลยสองตัวนี้นี่คือแม่งแทบจะก๊อปกันมา ถัดมาครับผมอเล็กบาเด้อเล็กบาเด้นี่ผมมองว่าจริงๆราคามันค่อนข้างสูงนะหลักแสนครับแต่ผมว่ามันไม่ได้พิเศษมากถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้าอย่างอย่างอ่า อ่าบาเยิร์นแคนาดาเฮียลืมชื่อ ตัวนั้นอะ บาเยิร์นแคนาดาครับตัวนั้นอะเก่งมากตัวนั้นจะเก่งแบบเก่งแบบเซอร์ไพรส์เลยแต่ว่าตัวเนี้ยจะ drop กว่าหน่อยด้วยอาจจะเป็นเพราะว่ามันแบบไม่ได้สแกนหน้าหรือว่าอาจจะแบบไม่มี เอ ไอ เหงา เอ ไอ อะไรทำนองนี้แต่ว่าภาพรวมก็เหมือนกับโมรีนาแหละภาพรวมก็คือ stat โอเคสอบผ่านครับผมแย่งบอลได้จ่ายบอลเนี่ยอย่างนี้ก็เพียงพอละสำหรับแบ็คเพราะว่าหน้าที่หลักๆเราไว้ลิงก์อยู่แล้วครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยผมลองใช้มาใช้งานได้ดีเลยยิงจักรยานอากาศบ่อยมาก <laughs> แล้วก็ความเร็วเนี่ยเป็นปัญหาเล็กๆแต่ว่าสิ่งอ่าผมจะเทียบกับสไตล์อย่างมันเลยนะก็คือแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนมันจะเทอะทะกว่าเฟ้อฟ้ากว่าแต่แฮร์รี่เคนมันจะจ่ายบอลดีแล้วก็ work rate มันเป็น high high แฮร์รี่เคนมันจะลงมาต่ำหน่อยส่วนเลวานเนี่ย เป็น high mid ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น high mid ไม่ก็ high ทับ low นี่แหละมันจะยืนสูงกว่าแฮร์รี่เคนหน่อยแล้วจังหวะหาพื้นที่สุดท้ายมันจะดีกว่าครับจังหวะหาพื้นที่สุดท้ายจะดีกว่ายิงคมมากสองเท้าเหมือนก็คือเอาง่ายคือเหมือนเป็นแฮร์รี่เคนล่างแบบล่างล่างอ่า striker ล่าง เอส ที อ่ะส่วนแฮร์รี่เคนมันอาจจะมีจังหวะแบบ drop ต่ำบ้างบางทีไม่ได้อยู่ในจุดที่เราต้องการให้มันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จ่ายบอลได้ดีไงก็แลกกันมีมีคนละอย่างที่ต่างกันไปข้อดีข้อเสีย แต่ก็เก่งมากๆเหมือนกันนะเลวาน คูเด้คูเด้นี่ผมให้ไว้แค่นี้ครับผมไม่ให้ end game นะคูเด้ผมไม่ให้ end game ถึงแม้ว่ามันจะวิ่งเก้าสิบสองก็ตามครับแต่จากที่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนึบขนาดนั้นครับมันไม่ได้หนึบเหมือนแบบ ผมรู้สึกว่า เอ ไอ มันไม่จัดเหมือนพวกมิลิเตาไม่ได้จัดเหมือนพวกวันไดอะแต่ว่าก็เก่ง ก็เก่งคือทำนองผมให้ความรู้สึกเหมือนเดลิทให้ความรู้สึกเหมือนเดลิทคือมันจะไม่แบบ ถ้ามึงเจอเฮียเนี่ย มึงเหนื่อย มึงแบบมึงร้องแน่ แบบไอ้เหี้ยเจอแบบวันไดทีวายอย่างเงี้ย มึงร้องแน่ เจอมีเตาอะไรเงี้ย แต่มันก็เก่งมากๆ มันก็เก่งมากๆ เช่นเดียวกัน ผมว่าผมให้มันอยู่เกรดเดียวกับพวกเดลิทกับเอ่อ ลูเบนดีอาร์ต ประมาณนั้น ให้มันอยู่เกรดเดียวกับเดลิทกับลูเบนดีอาร์ต อ้าวแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งคือตัวมันค่อนข้างเล็กด้วยครับ ร้อยแปดสิบเท่าไหร่วะ ร้อยแปดสิบสองมั้ง ร้อยแปดสิบสอง ร้อยแปดสิบสามมั้งครับ ถัดมาครับผมเป็นจาบี้กาลานครับผมแบ็กซ้ายก็ทั่วไปนะ ผมว่าใช้ได้ครับผม แต่มันอ่อนกว่าอเล็กเบลเด้แต่ว่าก็นิดหน่อยเอาเป็นว่าใช้ได้แล้วกันเพราะแบ็กมันก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับผม เร็วแย่งบอลได้ จ่ายบอลโอเคแค่นี้เหลือโอเคแล้ว มัน <laughs> ไม่ได้มีอะไรเยอะไงแบ็กสำหรับผมอะด้วยความที่ว่าผมเล่น back four ผมไม่ได้เล่นถ้าถ้าเล่นแผงหลังสามอะคุณก็ต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งว่ามันเล่นเกมรุกได้ดีด้วยไหมอะไรเงี้ยเออแต่ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นแผนหลังสามเลยครับเพราะฉะนั้นแบ็กผมส่วนใหญ่ก็จะทื่อๆหน่อยตามน้องนี้แหละ ถัดมา อี สี่ อี สี่ นี่เจอในวันลีกบ่อยกวกมากครับ <laughs> ใครเล่นวันลีกมึงต้องเจอครับพี่ อี สี่ ไอ้เหี้ยเจอทีไรกูบอกเลยว่า easy จัดครับไอ้เหี้ยมึงจะเห็นเลยว่าหัวล้านๆขาวๆมาไกลๆอะวิ่งตุ๊ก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  อี สี่ เนี่ยเจอทีไรคือรับรองว่าขนมครับผมพี่ อี สี่ นะ ถัดมาครับผมอองตวนกรีซยางครับอองตวนกรีซยางตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้ลองเล่นนะอองตวนกรีซยางครับแต่เอาเป็น preview แล้วกันครับผม stat มันอะสุดจัดเลยความเร็วก็ถือว่าดีครับดีดีในระดับดีเลยนะเก้าสิบห้า เก้าสิบ ห้า หก <laughs> จำไม่ได้ ห้า หกนี่แหละ skill move ห้า weak foot สี่ครับ work rate เป็น high medium แต่ว่าไม่มี playmaker แต่การจ่ายบอลเนี่ยทักษะการจ่ายบอลค่าพลังการจ่ายบอลก็ดีมากๆครับดีมากๆค่าพลังการยิงดีมากพลังแฝงการยิงครบเลยพลังแฝงการยิงครบเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่กรีซมันมัน โดดเด่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็นทีมชาติฝรั่งเศสด้วยครับผมราคาสามล้านกว่าๆนะ เอาจริงๆอ่ะถ้าเราจะถามว่าเราจะใช้ striker แบบเนี้ย ไปยันจบภาคเลยได้ไหมอ่ะ อย่างเลวานอ่ะผมว่าไม่ได้เพราะมันไม่ meta คืออ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปเลวานนิดนึงแล้วกันคือทำไมผมถึงเลวานผมถึงบอกว่ามัน end game ไม่ได้เพราะมันไม่ meta เอ่อถึงแม้ว่าบางคนอาจจะถนัดแบบนี้อันนี้ซึ่งแล้วแต่แล้วแต่เลยครับบางคนอาจจะถนัดแบบนี้อาจจะถนัดเลวานอาจจะถนัดเคนอะไรอย่างนี้นึกออกไหมมันก็อันนั้นก็แล้วแล้วแต่เรื่องของความชอบแต่ว่าในในในเรื่องของ meta อย่างเงี้ยก็คือแบบถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไปแบบ turn pro แล้วหรือว่าแบบเล่นบนๆอ่ะส่วนใหญ่แม่งก็จะเจอแบบมึงก็จะเจอแบบ skill move ห้าแล้วก็แบบ อัด skill แบบเล่น skill move คือถ้าเล่นแบบต่อบอลตามช่องธรรมดาอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีละส่วนใหญ่ก็อย่างน้อยจะต้องพึ่งพา skill move หน่อยต้องมีอ่ะอย่างน้อยต้องมีครับอย่างน้อยต้องมีไม่มีเลยไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นพวกเลวานแฮร์รี่เคนอะไรอย่างงี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นก็อาจจะ อาจจะหลุด meta ไป แต่มันใช้งานได้นะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ มันใช้งานได้ คือเกมเนี้ย meta มันไม่ได้จัดขนาดนั้น ไม่ได้เหมือนแบบภาคก่อนๆ ภาคนี้ถือว่าค่อนข้างหลากหลาย ถ้าภาคก่อนๆนี่คือโหถ้าอย่างฟีฟ่ายี่สิบ นี่คือมึงเลิกเลิกเล่นเลยครับ ตัวใหญ่มึงไม่มีทางเล่นได้ มึงตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยครับ ตัวใหญ่ไม่มีทางเล่นได้ เล่นได้แค่พวกอ่านักเตะตัวเล็ก ตัดทิ้งไปเลย แต่ว่าภาคนี้มันไม่ได้ขนาดนั้น มันยังมันยังเล่นได้ครับผม โอเคแต่ส่วนกรีซมันน์เนี่ยกลับมาที่กรีซมันน์เนี่ยผมว่าผมให้มัน end game ได้นะ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนครับ เพราะว่ามันก็เป็นกองหน้าที่คมมากจริง ๆ แล้วก็พลังแฝงการยิงมันก็ดีครับ แล้ว stat มันก็ไม่ได้แย่เลย ไม่ได้แย่เลยถ้าเราอยากเล่น ซึ่งแน่นอนเหมือนเดิมครับ ดอกจันไว้ก่อนแน่นอน เดี๋ยวมันมีตัวเก่งกว่ากรีซมันน์มาอยู่แล้ว แน่นอน เดี๋ยวมันมีอยู่แล้วครับผม แต่ว่าถ้าถามว่าเอ้ยพี่ แล้วผมจะเล่นแม่งจนจบภาคอย่างเงี้ย ถือว่าน่าเกลียดไหมไม่ครับ อยู่ในเกณฑ์ครับผม ถัดมากาย่ากาย่าผมเพิ่งได้มาเมื่อวานแต่ยังไม่ได้ลองเลยครับ แต่ก็แบ็คทั่วไปอะนะ คือแบ็คผมก็ไม่ได้ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะครับแบ็คเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็เป็นพวกแบบแบ็คดาดๆมาอัพ stat กันทั้งนั้นอะไอไอบาลเด้นี่คือมาจากการ์ดการ์ดเงินหรือการ์ดทองแดงเลยด้วยซ้ำมั้งนะผมว่าครับผม ถัดมาครับผมกาบี้ไวอาก้ากาบี้ไวอาก้านี่ stat ดูดี แต่พลังแฝงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอตัวนี้ ความเร็วหลัก เก้าสิบ เลย แล้วก็ยิงบอลดี stat ผมว่าโอเคเลย stat ผ่านเลยตัวนี้ก็ไม่ได้ลองขออภัย stat ถือว่าผ่านเลย defense ก็พอมีทรงเหมือนเอ็นกุนคู สี่สี่ แต่ที่ผมรับประกันเลยคือ เอ ไอ มันเหงาแน่ครับ มันอัปเกรดมาจากการ์ดทองแดงเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดบางทีถ้าข้อมูลผิดแย้งได้นะครับผม เพราะว่ามันเยอะ <laughs> กูจำไม่หมดหรอก ถ้าจำไม่ผิดมาจากการ์ดทองแดง หรือไม่ก็การ์ดเงินนี่แหละ ผมเห็นพวกฝรั่งมันเซลอยู่ เพราะฉะนั้นผมมองว่า stat เนี่ยโอเค stat โอเค ในเรื่องของ stat แต่ว่าเรื่องของ เอ ไอ พลังแฝงก็ไม่ดีด้วย เรื่องของ เอ ไอ นี่คือตัดทิ้งไปเลย ถ้าการ์ดทองแดงนี่คือมึงเหงาแน่นอนครับ มึงเหงาแน่นอน ถัดมาดาบิลเฟกีผมว่าพอใช้ได้ครับตัวนี้พอใช้ได้ เอ่อ เป็นทรงแบบดิมิทรีพาเยตอาจจะเฟเทอะทะกว่าพาเยตเล็กน้อย เทอะทะกว่าพาเยตเล็กน้อย แต่ว่าก็แลกมาด้วยความแข็งแกร่ง แต่ว่ามันไม่มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษครับ มันไม่เร็วจี๊ดจ๊าด มันไม่ได้แบบยิงคมชิบหาย มันไม่ได้จ่ายบอลโคตรดี มันไม่ได้เลี้ยงโคตรพลิ้ว แต่ว่าก็เป็นตัวที่ balance balance แล้วก็จุดเด่นของมันคือเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วกัน ตัวมันค่อนข้างหนา เจอเซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่ๆใหญ่ๆก็เอาอยู่ แต่ว่าจุดเด่นเรื่องอื่นที่มันสำคัญกว่านี้ก็ไม่มีครับ ไม่มี เอเดอร์มิลิเอเต้าตัวนี้ก็คงไม่ต้องสืบครับผม สอง เอ็ม ท้วนครับผม มิลิเต้าตัวนี้เร็ว เอ ไอ ดี แย่งบอลเก่งมาก ถ้าเรื่องของการปะทะเนี่ย ผมว่ามันก็เก่งนะ แต่อาจจะไม่สู้พวกวันไดพวกดีอาร์ เพราะตัวมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าครบเครื่องแล้วก็ เอ ไอ ฉลาดมาก อยู่ใกล้ๆ ผมเล่นมิลิเตา ที วาย เนี่ย คืออยู่ใกล้ๆเนี่ย เนี่ยเพิ่งเล่นเสร็จไปเองเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆเนี่ย ไม่ต้องกดสี่เหลี่ยมครับ ไม่ต้องกดสี่เหลี่ยม เดี๋ยวแม่งจิ้มเอง เดี๋ยวมันจิ้มให้เองไม่ต้องกด tackle เดี๋ยวมันจิ้มให้เองครับมันฉลาดมากครับสำหรับมิลิเตานะ ตัวอวย อี เอ ถัดมาดาบิดกาเซียตัวนี้ผมไม่แนะนำครับ เอาจริงกระโปงหมาเลยก็ได้ครับดาบิดกาเซีย ช้าแล้วก็ defense ไม่ดีอย่างเปาตอเลสเนี่ยมันยังเป็นตัวมีแบรนด์ไงเรตติ้งแปดสิบสามสแกนหน้าแล้วแต่ไอตัวนี้คือมาแบบซึมๆเลยครับมาแบบซึมๆเลยเหงา เอ ไอ แน่นอนครับสำหรับตัวนี้ก็ราคา fodder ครับผม ส่วนไอสองตัวนี้ไม่ได้ลองเลยว่ะคาสเตเลนอสกับกาลาสโกครับแต่คาสเตเลนอสเนี่ย stat ดีอยู่นะแต่ว่าผมให้มันกระโปกหมาครับผมให้มันได้แค่กระโปกหมาครับ มัน weak foot ห้าด้วยนะไอ้เหี้ย stat ดีมากเลยครับแต่คุณผู้ชมจะถามเอ้า เอ้า stat ดี weak foot ห้าแล้วไม่ให้กระโปกหมาครับแม่งเป็นกองหน้า work rate medium high ไอ้เหี้ยคือขึ้นสองลงสามเป็นกองหน้าแบบ drop โคตรต่ำ drop ต่ำไม่พอแม่งไม่เติมด้วย แล้วกูจะเล่นยังไง แล้วกูจะเล่นยังไงคือมันไม่ใช่ไม่เติมนะคืออธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วกันการทำงานของ work rate อ่ะอย่างเช่นสมมติขึ้นถ้าเป็นขึ้นสามลงสามเวลาที่เราไม่ได้ครองบอลเวลาที่เราไม่ได้ครองบอลนะก็คือเป็นเป็นฝั่ง defense นั่นแหละมันจะลงมาครับมันจะลงมาเช่นเราเราเซตไว้กองหน้ามันก็จะลงมาถึงประมาณกองกลางเลยหรืออาจจะลึกไปกว่านั้น อาจจะลึกไปกว่านั้นอยู่ที่แผนเราด้วยแล้วก็ marking เราด้วยแต่มันจะลงต่ำแต่ถ้าสมมติว่าเป็นขึ้นสามลงหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะลงมาเหมือนกันเวลาเล่น depth แต่มันจะลงไม่เยอะครับและทีนี้มันต่างกันยังไงล่ะในเมื่อมันก็ขึ้นไปสุดเหมือนกันใช่ไหมขึ้นสามเหมือนกันมันจะต่างกันตรงนี้ครับต่างต่างตอนเวลาคุณคุณบิวอัพเกมอ่ะเวลาคุณบิวอัพเกมเวลาคุณทำเกมขึ้นไปอ่ะนักเตะที่มันลงต่ำกว่าแน่นอนครับมันจะขึ้นไปอยู่จุดที่มันต้องทำการอ่ะช้ากว่าเดิมแน่นอนถูกต้องไหมมันจะขึ้นไปอยู่จะนั่นแหละครับคือข้อเสียของมันและไอ้ตัวหาเนี่ย <laughs> มันเป็น medium ทับ high ครับเป็น medium ทับ high เท่ากับว่าเวลาเวลามันลงอ่ะมันลงต่ำแต่เวลามันขึ้นมันขึ้นเท่าเนี้ย <laughs> นึกออกไหม <laughs> แล้วกูจะเล่นยังไงแล้วกูจะเล่นยังไงครับเพราะฉะนั้นผมให้มันกระโปงหมาแน่นอนครับกองหน้ามันไม่ควรจะเป็น medium high กองหน้าเป็น high high ยังเหนื่อยเลยเป็น medium high นี่ไม่ต้องคุยครับผมนะส่วนกาลาสโก้เนี่ยผมว่าพอใช้ได้ผมว่าพอใช้ได้กาลาสโก้ ผมว่าพอใช้ได้ดืดๆหน่อยเป็นปีกดืดๆหน่อยดูจาก stat แต่ว่าตัวนี้เป็นปีกแบบทรงแบบคล้ายๆหลุยดิอาร์ตหลุยดิอาร์ตคือจะเป็นปีกที่ตัวสูงจะไม่ตัวเล็กแต่ว่าก็มีความพริ้วในระดับหนึ่งแล้วยิงบอลได้จ่ายบอลได้ก็ใช้งานทั่วไปครับตัวนี้ใช้งานทั่วไปสำหรับกาลาสโก้ครับแล้วก็สุดท้ายครับ คาริมเบนเซม่าคาริมเบนเซม่านี่ผม fail มากเพราะผมลองตอนแม่งหน่วงสัสๆผมลองเมื่อวันเสาร์แม่งหน่วงสัสๆไอ้เหี้ยคาริมเบนเซม่าเอ่อแต่ว่า คือคุณภาพยังไงมันก็จัดจ้านอยู่แล้วล่ะครับ เรื่องยิงมันก็ดี เรื่องจ่ายมันก็ดีเอ่อ เอ่อเรื่องของพลังแฝงมันก็ดีมากๆครับ playmaker มันก็มีด้วย แถมได้ skill move ห้า weak foot สี่ อ่าผมเล่นเนี่ยมันอาจจะไม่ work เท่าไหร่ เพราะว่าผมเล่นค่อนข้างหน่วง แต่ถ้าไปอยู่ในมือคนที่เขาแบบเล่นเกมลื่นๆหน่อยอย่างเงี้ย ถ้าเบนเซม่ามันทำเหลี่ยมได้ดีๆ ผมว่าโคตรโหดเลยครับ เพราะมันเสียบอลยาก ตัวมันใหญ่มันเสียบอลยาก แล้วมันไม่ได้หนืดแบบหนืดชิบหายอะมันหนืดนะ แต่มันไม่ได้หนืดแบบหนืดชิบหายเหมือนคันโตน่าครับ เพราะฉะนั้นผมให้ตัวเนี้ยใช้งานได้จบภาคแน่นอนครับแน่นอน มาอยู่ในมือผมถ้าคุณผู้ชมได้ดูก็อาจจะดูเละๆหน่อย <laughs> แต่ถ้าเป็นไปอยู่ในมือแบบเอ่อแบบคนแบบเล่นลื่นๆอะไรเงี้ยผมว่าเขาจะดึงศักยภาพของมันออกมาได้เยอะกว่านี้แน่นอนครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ Team of the Season ลาลีกาครับผมนะ ก็ตัวกระโปงหมามีแค่ สอง ตัวเอง เอาจริงๆ ตัวมันใช้งานได้เยอะ เพราะ stat มันดีครับ stat stat มันดีหลายตัวคือเกรดมันอะปกติ ถ้าเป็น ที เอส ปกติก็ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด อันนี้ส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบสอง บวกทั้งนั้นเลย คือยังเกรดแบ็กมันก็ เก้าสิบสอง บวกทั้งนั้นเลยครับผมนะสำหรับลาลีกาแล้วก็ตัวแบบมันลิงก์ง่ายกันด้วยส่วนใหญ่ มันก็พ่วงกันมัดริดมัดริดมัดริดอ่าส่วนบาซ่าบาซ่าบาซ่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมพอพอมันมาเป็นพวงกันอย่างนี้เราก็แบบจับทีมจับอะไรง่าย มันก็เลยค่อนข้างนิยมสำหรับลาลีกาถือว่าเป็นลีกที่ตอนนี้ก็ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยในความความน่าเปิดแพ็คอะไรอย่างนี้ทำนองนี้นะครับผม โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเป็นความคิดเห็นของผมเพียงลำพังนะครับผมทีนี้ก็ไปลองดูได้ฟังได้แต่ไม่ต้องเชื่อมากก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็ลองเอาไว้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันเนาะเผื่อจะซื้อตัวไหนจะใช้ตัวไหน ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ โอเคครับ ขออนุญาตโปรโมทกลุ่มสักนิดนึงนะครับผม กลุ่มนี้ชื่อ อี เอ Sport เอฟ ซี Community by กอลา FIFA 23 เป็นกลุ่มของผมเองนะครับผมอยู่บน Facebook นะ กลุ่มนี้หลักๆก็จะมีการแบบรีวิวนักเตะนะครับผมรีวิวแผนเอ่อเรื่องของเทคนิคการเทรดนักเตะเก็งกำไรอะไรต่างๆ ซึ่งผมจะเป็นคนลงรายละเอียดเองนะครับผมซึ่งเป็น Exclusive นะ อาจจะไม่ได้โพสต์ที่เพจหรือไม่ได้โพสต์เป็นคลิปใน YouTube ต่างๆนานานะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถไปกดเข้ากันได้นะครับผมหรือเข้าตามชื่อนี้ก็ได้เลยครับผม อี เอ Sport เอฟ ซี Community by กอลา FIFA 23 Search ได้เลยครับผม